ผบ.ตำรวจยันสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่เคยมีรอยร้าวผบ.ตำรวจยันสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่เคยมีรอยร้าวถ้าจะมีก็แค่เรื่องส่วนตัว ส่วนทางคดีมินนี่ยินดีให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายไม่มีดิสเครดิตแน่นอน พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยถึงคดีที่เว็บพนันออนไลน์ที่มินนี่และมีความเชื่อมโยงไปถึงพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่าตนได้มอบหมายให้พลตำรวจเอกธนาชูวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นผู้ดูแลคดีนี้ซึ่งพลตำรวจเอกธนาเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบตั้งแต่ในยุคของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งตนยังไม่ได้รับการรายงานความคืบหน้าคดีเข้ามาเห็นผ่านทางสื่อออนไลน์เท่านั้นตนได้รับมาเพียงแค่หนังสือขอความคุ้มครองจากทางสำนักอัยการเท่านั้นซึ่งตนได้ชี้แจงและส่งตำรวจสันติบาลไปคอยดูแลรักษาความปลอดภัยรวมทั้งยังให้จเรตำรวจแห่งชาติไปดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงซึ่งยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย เมื่อถามว่าเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นรอยร้าวในสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือไม่นั้นพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ระบุว่าปัญหาความขัดแย้งส่วนตัวมีมาทุกยุคทุกสมัยแต่ทุกคนต้องพูดคุยสื่อสารกันและอยู่กันแบบเป็นพี่น้องมาโดยตลอดถ้าเป็นเรื่องทางคดีก็ให้ทางปปช.เป็นผู้ชี้ผิดไปส่วนตนในฐานะเป็นผู้บังคับบัญชาก็ได้มีการพูดคุยกับทุกฝ่ายโดยเฉพาะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายยืนยันว่าไม่มีความขัดแย้งภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติถ้าจะมีก็เป็นแค่เรื่องส่วนตัวที่จะไม่พอใจเพราะ ยังไงตำรวจก็ต้องทำงานเพื่อประชาชนอยู่แล้ว ส่วนเรื่องที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เคยให้สัมภาษณ์ออกแนวตัดพ้อว่าตนไม่ได้ดูแลกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือบชสอทหรือไซเบอร์พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ชี้แจงว่าตนได้กระจายงานตามหน้างานความรับผิดชอบของแต่ละองค์กรพร้อมกับตั้งคำถามว่าไซเบอร์ต้องอยู่กับความมั่นคงหรือไม่เพราะทุกหน่วยงานก็เกี่ยวข้องกับความมั่นคงหมดเช่นกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็คงให้บิ๊กโจ๊กเป็นผู้ดูแลเหรอและบิ๊กโจ๊กก็เป็นคนขอเลือกดูแลเรื่องความมั่นคงเองพร้อมกับยุติการดูแลกลุ่มงานสืบสวนสอบสวนและที่สังคมมองว่าบิ๊กโจ๊กออกอาการน้อยใจนั้นผบ.ตำรวจระบุว่าบิ๊กโจ๊กปกติก็เป็นคนพูดจาทำนองนี้แต่เวลาที่มาคุยกับตนก็ปกติไม่ได้มีอาการแบบนี้ ส่วนที่หลายคนมองว่าเป็นการดิสเครดิตกันตนก็ไม่อยากให้มองแบบนั้นเพราะตนก็เคยตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ซึ่งความจริงก็คือความจริงถ้าสังคมยังมองว่าการดิสเครดิตหรือตัดแข้งตัดขาพยายามใส่ร้ายกันเองภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติผลเสียจะตกอยู่กับประชาชนและขอยืนยันว่าไม่มีการดิสเครดิตอย่างแน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างมาว่ากันไปตามพยานหลักฐานจะปั้นแต่งอย่างไรก็สามารถพิสูจน์ได้แต่ถ้าบิ๊กโจ๊กผิดจริงก็ต้องยอมรับผิดแต่ถ้าไม่ผิดคณะพนักงานสอบสวนก็ต้องเป็นผู้รับผิดชอบว่าใช้หลักฐานเท็จในการแจ้งข้อกล่าวหาหรือไม่ซึ่งทาง หมดสามารถตรวจสอบได้โดยปปช.จะเป็นผู้ตรวจสอบชี้มูลความผิด ส่วนเรื่องที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่ามีตำรวจยศนายพันโทรศัพท์มาหาลูกน้องของตนที่ตกเป็นผู้ต้องหาให้กลับคำให้การนั้นพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ระบุว่ายังอยู่ระหว่างรอรับการรายงานจากชุดทำงานแต่ถ้าหากมีการโทรศัพท์พูดคุยกันจริงก็สามารถตรวจสอบได้